เอาเฮ้ยมาดี ไปไหนเนี่ยมาเดินดูโมเดลเล่นๆแหละ เจอกันเจอกัน โอ้โอ้รีบมาไว โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยเร็ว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  ไปแล้วครับจะออกแล้วโอ้ย เอาเฮ้ยเหี้ย
ขอโทษค่ะ คุณไม่สามารถโทรออกได้ในขณะนี้
นี่ผมจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยคนมันเดือดร้อนเนี่ยรู้ไหมโอ้ไม่ได้เติมเงินอะไรแล้ว
กรุณาเติมเงินค่ะ
นี่ไงการสื่อสารไทยถึงไม่เจริญไง โว้ โอ้ยทำไงดีวะเนี่ย มองให้กว้างทางรอดยังพอมี เฮ้ย น้ำ นี่เหรอวะทางรอดของกู โอ้ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรมาวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย จับผู้เหลือใครวะ ใครอยู่นะ ไม่เล่นด้วย เฮ้ย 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 ใครวะ ไม่เอา ไม่เล่น เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ไหนแล้ววะ ไป โอ้ยเปิดให้ผมหน่อย ผมยอมแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย เป็นอะไร
โอ้โห
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔.